ถ้าไปโหวตให้ก็เท่ากับโหวตให้ภูมิใจไทยด้วยไม่ใช่โหวตให้เพื่อไทยอย่างเดียวหลังจากนั้นถ้าเกิดไปเอาสองลุงมาก็เท่ากับไปเอื้อให้กับสองลุงอีก
เนี่ยเป้าหมายอาจจะใช่คือการปิดสวิตช์สวแต่วิธีการมันไม่ได้ไงฮะ
จริงอยู่ถึงแม้ว่าถ้าเราโหวตปิดสวิตช์ให้เขาจะไม่มีสองลุงก็ตามแต่ก็ยังมีภูมิใจไทยที่ก็ยังถูกมองว่าก็เป็นหนึ่งในพรรคที่ช่วยสืบทอดอำนาจเมื่อตอนปีหกสองเหมือนกันเนี่ยไม่บางคนถึงขั้นใช้คำว่าจะไปพายเรือให้โจรนั่งแบบนั้นเลยครับผู้การไม่คิดว่ามันจะเป็นเป็นทำให้ก้าวไกลไปสนับสนุนแนวคิดนั้นหรอครับ
เออในความคิดผมเนี่ยผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำคือหนึ่งสิ่งที่เราตั้งไว้ในความอุดมคติเราคือการปิดสวิตช์สว ถ้าเราลงมือทำแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมีฉันทามติแบบนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพคือหนึ่งเราไม่ง้อสวแล้วเป็นเป็นปีสุดท้ายที่สวจะใช้อำนาจขวางเรา
ครับ
นะครับงั้นรัฐบาลจากสภาล่างเนี่ยเกิดแน่แต่ถึงแม้รัฐบาลสภาล่างเกิดจากที่ผมพูดไปแล้วว่าเป็น pseudo democracy ก็เป็นเรื่องของประชาธิปไตยปลอมๆก็ต้องยอมรับกันนะครับว่ามันยังมีประชาธิปไตยปลอมๆอยู่นะครับ ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยตกอยู่ในภวังค์แต่เราก็ทำให้บ้านเมืองเนี่ยสามารถเดินไปถามว่าอีกปีเดียวเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นก็คือประชาธิปไตยเนี่ยจะกลับเข้ามาในร่องในรอย
ครับ
นะครับแล้วการอยู่ในฐานะของเป็นรัฐบาลของเพื่อไทยเองเนี่ยจะอยู่รอดขนาดไหนถ้ามีฝ่ายค้านที่เป็นก้าวไกล
อืม
นะฮะ
ที่ผมตรวจสอบดูในโซเชียลมีเดียหรือว่าคนที่รู้จักที่เคยเลือกก้าวไกลมาก่อนไม่มีใครเห็นด้วยสักคน ว่าจะให้ก้าวไกลเนี่ยไปโหวตให้กับ เพื่อไทย
เพื่อไทยโดยที่ฟรีๆเลยตัวเองถอยมาเป็นรัฐบาล
โดยฟรีๆ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยก็คือว่าการโหวตอันนี้เหมือนกับเป็นเหมือนกับทำตัวเสมือนเอื้อให้กับอะไรล่ะพรรคที่เขามองว่าสืบทอดอำนาจจากเผด็จการเนี่ยก็ได้เข้าไปด้วยนะมันก็ทำให้ไม่มีความชอบธรรมที่จะไปทำเช่นนั้นเพราะถ้าขืนก้าวไกลไปโหวตให้เนี่ยก็คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์
ว่าเข้าไปสนับสนุนอีกอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่เข้าไปสนับสนุนอีกแล้วโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็เป็นเรียกได้ว่าคือเป็นการทำงานที่ตรงกันข้ามมาโดยตลอดแล้วก็มีการฟ้องร้องอะไรต่างๆกันนะครับกับภูมิใจไทย ถ้าไปโหวตให้ก็เท่ากับโหวตให้ภูมิใจไทยด้วยไม่ใช่โหวตให้เพื่อไทยอย่างเดียวโหวตให้ประชาธิปัตย์ด้วยถ้าไป <laughs> เอาประชาธิปัตย์มานะ
เออใช่
แล้วก็ถ้า หลังจากนั้นถ้าเกิดไปเอาสองลุงมาก็เท่ากับไปเอื้อให้กับสองลุงอีก
อืมเพราะเพราะเราไม่รู้ว่าพอโหวตให้ไปแล้วเนี่ยไอตอนฟอร์มคอรมอเนี่ย
เพราะงั้นเนี่ย ใช่
จะจะมีสองลุงเข้ามาหรือเปล่าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าสมมติอ้างว่าโหวตเพื่อปิดสวิตช์ทั้งสวและปิดสวิตช์ทั้งสองลุง
ถูก อ่า อืม
แต่ถ้าโหวตไปแล้วเขาได้นายกไปแล้วเนี่ยมันจบเลยนะ
ใช่ใช่
เราก็ ก็จะถูกมองไปด้วยว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล
ใช่ ถูก
แปลว่าอาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์วิเคราะห์ว่าก้าวไกลสุดท้ายจะออกเสียงยังไง
คงไม่โหวตครับคงไม่โหวตให้งดออกเสียงฮะอาจจะงดออกเสียงงดออกเสียงให้
งดออกเสียง งดออกเสียงอ่ะจะได้รักษาความสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทยเอาไว้อาจารย์ยุทธพรมองยังไงกับท่าทีก้าวไกล
ผมคิดคล้ายๆกันกับท่านจันทร์พิชัยคือวันนี้เป้าหมายอาจจะใช่คือการปิดสวิตช์สวแต่วิธีการมันไม่ได้ไงวิธีการในการที่จะปิดสวิตช์สวเนี่ยมันมีตั้งหลายรูปแบบเสนอแก้รัฐธรรมนูญที่ก้าวไกลเขาเสนอสองเจ็ดสองยังค้างอยู่เนี่ยไม่ได้พิจารณานะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก้าวไกลเขามีวิธีในการตอบโจทย์กับสังคมได้อยู่แล้วว่าเขามีเป้าหมายจะปิดสวิตช์สวนะไม่ได้ใช้วิธีการเพียงแค่ว่าไปร่วมโหวตให้เพื่อไทยแล้วนั่นมันจะเป็นกระบวนการในการไปโหวตให้กับพรรคร่วมอื่นๆด้วยในทางปริยายนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อยังไงก้าวไกลเขาก็ไม่โหวตและอย่างที่บอกเพื่อไทยก็ไม่ได้ต้องการเสียงจากก้าวไกลตรงนี้นะและภูมิใจไทยยิ่งไม่ต้องการเลยเพราะนั้นโอกาสที่เราจะเห็นการปิดสวิตช์สวมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยาก
เพราะเพราะถ้าไปโหวตวันนี้เดี๋ยวก็จะสร้างทำให้คนไม่พอใจเออหรือหรือไม่ไว้วางใจ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ในอนาคตจะมีก้าวไกลเข้ามาร่วมรัฐบาลจะไม่เหมือนกับที่เพื่อไทยประกาศเอาไว้หรือไม่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเดาว่าเกมนี้อย่างไรเนี่ยเพื่อไทยไม่สามารถรับรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของก้าวไกลตุนไว้ในกระเป๋าได้แน่ๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ แน่นอนแน่นอนแล้ววันนี้เส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อไทยในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นคือการต้องมีจุดยืนทางประชาธิปไตยที่ชัดเจนคือไม่เอาสองลุง เสียงสวไม่มาก็ไม่มาโหวตไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะรวบรวมเสียงเนี่ยได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบในสภาผู้แทนแล้ว
ครับ
แค่นั้นเป็นจุดยืนที่ดีพอละ
อาจารย์แต่ผมผมไปคิดอีกด้านหนึ่งถ้าถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้
ครับ
แล้วเพื่อไทยก็ไปไม่ถึงฝัน
ครับ
เพราะถูกบล็อกโหวตจากสวนะ ก้าวไกลจะต้องย้อนมาคิดไหมว่าเอ๊ะอย่างน้อยๆให้เป็นนายกของเพื่อไทยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดไปพรรคลำดับสามพรรคลำดับสี่มันอาจจะหนักกว่าเดิมอาจจะคิดมากกว่า
ไม่เป็นไร ก็โหวตไม่ได้ก็ก็กลับมาหาก้าวไกลสิ
หมายถึงเพื่อไทย
เออนั่นน่ะเขามาจับมือกันใหม่ก็ได้ ก้าวไกลเขาก็ยังให้อภัยอยู่
เออ
ทีนี้พอมันจับมือกันฝั่งนู้นก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ไม่เพราะถ้าจะกลับมาจับมือกับก้าวไกลโหวตซ้ำไม่ได้ทำไงอาจารย์
ใช่ไหม ก็ยังมีคุณแพทองธารอยู่
อ๋อหมายถึงว่าช็อตแรกถ้าลองคุณเศรษฐา
เออไม่ไปไหน เออ ใช่
แล้วถูกบล็อกสมมุตินะ
ใช่ถูกบล็อกไม่ผ่าน
แทนที่จะไปต่อกับฝั่งนู้นทั้งทั้งที่รู้ว่าคุณก็จะไปตกหลุมพรางเขา
ไม่ต้องไปแล้ว อ่า อืม
ย้อนกลับมาที่ก้าวไกล
อืมเนี่ยใช่
แล้วก็ต่อรองกัน
แล้วก็ต่อรองกันแล้วฝั่งนู้นลองให้เขาเลือกไปดูสิเขาคงได้อยู่หรอกเป็นนายกอะแต่ว่าเป็นรัฐบาลสองสามเดือน
อืม เสียงข้างน้อย
อืมก็ล้มแล้ว
เขาก็ไม่เอา
เขาก็คงไม่เอา